ข่าวด่วนมีรายงานแจ้งว่าเด็ก 4 คนหายตัวไปในป่าลึกลับ โดยเราไม่รู้เลยว่าเด็กเหล่านั้นยังปลอดภัยดีหรือไม่ สาเหตุการหายตัวไปเพราะอะไร ดังนั้นทางการจึงส่งมอบภารกิจนี้ให้กับทีมฮีโร่ของเรานั่นเอง ทีมหัวม่วง ทีมอะไรนะ ทีมหัวม่วง โอ้ยเราเข้ามาแล้วเรามาอยู่ในป่า ป่านี้มันน่ากลัวหรือไงฮะ โอ้ตัดยากจริงๆ ลืมบอกไปเลยน้องที่เขามาเล่นด้วยเนี่ย อันเนี้ยคือน้อง FC ที่ว่าจอยผมมา ตอนนี้ไม้เราค่อนข้างมีเยอะแล้วนะมีเพิ่มมา เราเอาเข้ากองไฟให้หมดเลย เฮ้ยนั่นมัน น้องกระต่าย ขอหน่อย ขอกินเนื้อหน่อย อยากกินเนื้อกระต่าย เอ้ยอยู่นิ่งๆ เอ้ยเอ้ย แย่ได้แล้ว เนื้อกระต่ายนี่เป็นสี่เหลี่ยมเลยแน่ อันนี้อะไรเนี่ย คืออะไร อ๋อน้องนี่เขาเอาไว้แลกเมล็ด กลางคืนใกล้เข้ามาแล้ว เอาคันเบ็ดไหมครับ ได้น้อง รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่ช่วยน้อง ช่วย ขอบคุณมากน้อง เดี๋ยวพี่จะเก็บเอาไว้ใช้ตกปลา ตอนนี้เราต้องกลับไปที่ฐานของเราแล้ว มัน อุ๊ย อุ๊ย โอ้ โอ้ อันนี้คือเจ้ากวาง กวางขาวอยู่กลางเขา เอ้ย ไม่ใช่ดิ อันนี้มันกวางน้ำตาล กวางขาวอะไรล่ะ ส่วนโต๊ะคราฟก็มีอะไรให้เราคราฟเต็มเลยนะเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะใช้ไม้เนี่ย ใช้ไม้กับเหล็กบ้าง เอ้ย หิวแล้ว หิวแล้ว ไม่มีอะไรให้กินบ้างไหมเอ้ย อันนี้มัน <laughs> เนื้อกระต่าย ผมว่ามันคุ้นๆนะ มันเหมือนอะไรนะสำหรับใครที่อยากจะสมัครเป็น Membership ก็มาสมัครกันได้เลยนะ ขอบคุณสำหรับน้องๆทุกคนด้วยที่มาสมัครเป็น Membership ตอนเช้าแล้วชิลๆครับวันนี้ วันที่2แล้วฮะ เข้าสู่วันที่2 ปลาไม่กินเบ็ดเลย เนี่ย ต้องเข้าไปตกเองแล้ว อ้าว หายไปแล้ว What อันนี้คือใครเนี่ย พี่อยากได้อันนี้เหรอ Bunny Food ได้เดี๋ยวหามาให้ เอ้ย เจ้ากระต่าย ขอหน่อย ขอหน่อย อยากได้เท้ากระต่าย เยี่ยม ไอ้พวกอาหารนี่โคตรจำเป็นเลยนะ ยิ่งคนเราเยอะเนี่ยต้องมีอาหารสำรองไว้เยอะๆเลย มาแล้วมาแล้วเท้ากระต่าย อุ้ย โอ้ไฟฉาย นี่แหละที่ต้องการ ถ้าจะไม่ผิดนะ ไฟฉายนี่มันน่าจะเอาไว้กันพวกกวางได้นะ ไอ้กวางตัวที่ว่าเราเจออยู่ก่อนนะเนี่ย นี่อันนี้จะเป็นคนตกปลาของเราเอง เยี่ยมเลยน้อง ได้ปลามาเพียบ กลางคืนมาแรกๆไม่น่าจะน่ากลัวนะ เพราะว่าเรามีไฟฉายแล้ว ถ้าเจอกวางก็กันได้ คือเราจะต้องเล่นถึง 99 วันจริงอะ อันนี้เพิ่งจะวันที่2เองนะ โอ้โห น่าจะใช้เวลานานจัดเลย ไม้3อัน ครับอะไรไม่ได้เลย อุ้ยแต่ว่าเตียงมันดีนะ มันเพิ่มวันได้ ก็รีบตัดไม้เพิ่มเลยเนี่ย รีบเลยรีบเลย ตอนกลางวันเนี่ยต้องรีบตัด ใส่เข้าไป อุ้ยกลางคืนแล้วรีบเก็บ อันหนึ่ง สักที่หนึ่งในป่าลึก ไอ้หนูรอก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปช่วยน้องแน่นอน ตอนนี้ไม้เราไม่ค่อยพอเลยนะ แคมป์ไฟก็เหลือครึ่งนึง ผมว่าเดี๋ยวจะไปตัดไม้เพิ่ม กลางคืนนี่แหละ แต่ต้องระวังนิดนึง เฮ้ย หวัดดีน้องตามมาหาพี่เหรอเดี๋ยวขอตัดไม้แป๊บรอสักครู่เอาจริงๆนะถุงที่ว่าใส่ของเนี่ยมีได้เยอะกว่านี้นะก็จะดีมากเพราะตอนนี้ถ้าเกิดเราตัดแค่2ต้นอะถุงก็เต็มแล้วเนี่ยอ่ะเต็มแล้วไปน้องกลับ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 อุ้ยผมว่าจะไม่เจออะไรนะไดโนคิดไดโนคิดนี่มาไดโนพาร์คไหมเอ้ยไม่ใช่นะมาขนม อยู่ในป่าแล้วก็โดนเจ้ากวางลากไป โอ้น่าสงสารเหมือนจะอยู่ประมาณทางตรงนู้นนะข้างหน้าตรงนู้นเนี่ยถ้าเราไม่ผิดนะตรงนี้แน่นอนมันต้องเป็นตรงนี้แน่นอนที่หมาป่าเยอะๆเนี่ยแต่มันเยอะมากเลยนะเฮ้ยรออะไรอ่ะลุยเลยหมาป่า ไม่ได้ดักนะโอ้ยเยอะจังกี่ตัวเนี่ยโอ้ยรอดเหรอน้องไปมาช่วยแล้ว เรียบร้อยเหมือนจะเหลืออีกตัวนึงนะอยู่ตรงนู้นรอก่อนนะรอก่อนนะอุ้ยน้องระวัง จังหวะนี้แหละเข้า เรียบร้อยย่า เหมือนจะหมดแล้วไหมโอ้ยยังเหลืออีกตัวหนึ่งโอ้น้องอุ้ยโอ้ระวังนะเกือบไปเลยระวังระวังระวังเอานะลองดูเอาโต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 โอ้โอ้ไม่โดนเลยไม่โดนเลยโอ้ตามมาแล้วตามมาแล้วโอ้ถ้าโดนกัดทีนึงเนี่ยน่าจะไม่รอดโอ้ โอ้โอ้เลือดเลือดเลือดถ้าโดนกัดอีกทีนี้ไม่อยู่แน่ๆโอ้ยอย่าอย่าอย่าอะไรเนี่ยกลางคืนจะโดนโจมตีเฮ้อ โจมตีจากใครเนี่ย โอ้ต้องระวังไว้เลยเนี่ย เฮ้ย กลุ่มลึกลับกำลังมุ่งหน้ามาหาแคมป์เรา เฮ้ย ไหนวะโอ้โหเขาอยู่ข้างบนกันหมดแล้ว เฮ้ยอุ้ยอ๋อนั่นไม่ใช่นั่นกวางกวางอุ้ยมาแล้ว มาแล้ว อะไรวะ ที่ไหนเนี่ยเป็นใครเนี่ย เอ้ยกลุ่มลึกลับ โอ้โหหมดแล้วมั้งเนี่ยมีแค่นี้อ๋อน่าจะมีแค่นี้ไม่มีแค่ไม่กี่ตัวเองเอาจริงๆก็ดีแล้วมาเยอะเดี๋ยวไม่รอดเฮ้ยของที่คุณต้องการอุ้ยนี่ไง เรียบร้อยอัปเกรดถุงใส่ของแล้วเอ้ย มีถึง15อันเยี่ยมสุดยอดเลยอันนี้ไม่ต้องกลัวของเต็มแล้วนะใส่ได้เรื่อยๆเฮ้ยหนาวจังเลยหนาวจริงๆเฮ้ยอะไรผ่านวะ อะไรผ่านเมื่อกี้แวบแวบโอ้ย ยกไปทั้งตัวเลยนกฮูกได้ตื่นขึ้นมาแล้วมันจะมาแล้ววะนกฮูกคืนที่5จะมาไหม เตรียมตัวพร้อมแล้วนะอุ้ยเลยยังไม่ได้ช่วยเด็กเลยน้องไดโนคิดอีก400กว่าเมตรอ๋อก็ตรงนั้นนี่หว่าที่ว่าเราไปหาก่อนหน้านี้เราจะต้องไปช่วยเด็กแล้วนะ มา น้องหมาป่าตัวสุดท้าย นี่เรียบร้อยได้กุญแจมาเฮ้ย อ่ะเอาไปเปิดเลยน้องพี่มาช่วยแล้ว หวัดดี มา เรียบร้อยเราได้ช่วยเด็กคนแรกมาแล้วเอ๊ะแล้วเด็กไปไหนอะ เราช่วยมานี่หรือว่าอย่าบอกนะเด็กอยู่ในถุงเหรอ
Hello.
<laughs> อยากชอบเลย โอ้สร้างเต็นท์ดีมากดีมากน้องเก่งมากฝนก็ตกแคมป์ไฟก็เปียกโอ้โห แล้วแบบมันน่าจะโอ้ย โอ้ โอ้ฟ้าผ่าโอ้เลือดครึ่งหลอดเกือบตายแคมป์ไฟเชื้อเพลิงก็จะหมดไปอุ้ย ยังรวดเร็ว รวดเร็วมากไอ้พวกไม้ที่เป็นสีน้ำเงินนี้เราจะใส่เข้าไปนี้ไม่ได้นะเพราะมันเป็นไม้เปียกคือเราจะต้องวางไว้ข้างนอกก่อนคือแบบเราต้องวางทิ้งไว้แล้วก็รอให้มันหายเปียกเราถึงจะใส่เข้าไปในแคมป์ไฟได้วิมาแล้วเด็กคนใหม่เราต้องตามหาน้องคราเคนคิดสควิดเกม อะไรเนี่ยกลุ่มโจรอันนั้นเดียวอ่ะกลุ่มปริศนาแล้วมีหน้าไม้ด้วย เขาเท่เลยเพ่วิมาเต็มเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงตั้งหลักก่อน โอเคมาโดนแน่ โดนนี่ ไหนตรงนู้นนี่ นี่เรียบร้อยหมดยัง หมดแล้วหมดแล้วผีจะมามีผีด้วยเหรอเครน้องผีมันจะหน้าตาเป็นไงอยากรู้เหมือนกันนะนี่ใช่แบบนี้ไหมอันนี้ก็ผีเหมือนกันนะ ไหนผีวะน้องหรือว่ามันมาแล้วผีหลอกวิญญาณหลอน หมาป่าแล้วพี่จะเล่นถึงวันไหนอะครับพี่ อย่างเราอะเหรอ99วันไปเลยน้องถึงแม้ว่าพี่จะเริ่มเล่นเป็นครั้งแรกอะนะเฮ้ยผมเจอบ้านหลังนึงฮะโอ้น่าสำรวจนะ โอ้อุ้ย ข้างในมีหัวหมาป่าอยู่ตรงนี้มีกระสุนใช่ไหมอ๋อเป็นกระสุนโอเคเยี่ยม เปิดประตูเข้าไปมีอะไรไหมจะมีอะไรมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้ไปแล้วไปแล้วตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยคืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันคืออะไร <laughs> เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรทำไมมันวิ่งอย่างนั้นนกฮูกเหรอ นกฮูกอะไรวิ่งอย่างนั้นมาแล้วมาแล้วกลับแคมป์ก่อนตั้งตัวก่อนเอ้ย โดนไฟฉายส่องไปเด้ ไปช่วยเด็กอีกคนไหมใช่น้องไปพรุ่งนี้เช้าเหมือนคนนี้จะอยู่ไกลกว่าคนแรกยังไงเนี่ย700กว่าเมตรไปทางนู้นเดี๋ยวว่าจะไปสำรวจดูก่อนแล้วกันนะว่ามันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะค่อยกลับมาที่แคมป์เฮ้ยตรงนี้มันเป็นศูนย์รวมของไอ้แก๊งนั้นปะ น่ากลัวน่ากลัวอย่าไปเข้าใกล้สุดแมปเลยนี่ตรงนี้โอ้ยต้องสำรวจตรงนี้ไหม ใช่ตรงนี้ไหม ไม่ใช่ตรงนี้มันฟาร์มปกติเลยนะไม่เห็นเลยนะเฮ้ยผมไม่เจอเลยนะเอาไปซ่อนไว้ตรงไหนอะตรงนี้มีสนามเด็กเล่นไม่น่าใช่ที่ซ่อนนะเฮ้ย แล้วใครก็มาสร้างสนามเด็กเล่นไว้ในป่าเนี่ยแปลกมากใครจะเล่นสวนสนามเด็กเล่นในป่า โอ้ยโอ้ยเอ้ยเดี๋ยวตามมาอย่าตามมาเราแค่มาหาเด็กที่หายไปนะเอาอีกแล้วคืนนี้จะโดนโจมตีอีกแล้วโอ้มาอีกแล้วอุ้ยทำไมรอบนี้มันดูมาเยอะจังอุ้ย อย่านะ อย่านะ อุ้ยมันมีตัวปืนด้วยมา โดนแน่ โดนไปโดนไปโอ้ยโอ้ โอ้ตายเลย โอ้โอ้แล้ว ไม่ทันได้ดูเลือดว่าเลือดเหลือน้อย โอ้ตายรัวๆความหวังสุดท้ายของทีมอยู่ในนั้นอยู่ตรงนั้นเองเช้าแล้วเช้าแล้วออกไปจากแคมป์ออกไป ไป โอ้แล้วไม่ไปด้วยพิมพ์อะไรมาวะผมไปหาผู้พันมาให้ ผู้พันคืออะไร จัดการเลยเอาให้หมดเอาเลยเอาเลยน้องสู้ๆพี่เชื่อว่าน้องทำได้เอาเลยจัดการมันระวังด้วยนะโอ้ยน้องระวังอุ้ย โอ้เหลืออีกตัวหนึ่งตัวนี้มีปืนด้วย จัดการมันเลยโอ้ เรียบร้อย เรียบร้อยเราเดินทางมาได้27วัน โอ้ ไงน้องๆตอนนี้พี่เปิดรับสมัครสมาชิกชมรมหัวมันม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วกดสมัครได้เลยเพียงเดือนละ20 บาทเท่านั้นสมาชิกทุกคนจะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆแถมมีหัวม่วงตัวน้อยๆอยู่หลังชื่อไว้โชว์ความเท่อีกด้วยนะลองไปสมัครกันดูเลย